ทอดมันไก่สูตรบังครับ น่าทานมากเลยครับ ไปดูวิธีทำกัน อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ ก็ พบกันเช่นเคยนะครับ ในรายการเข้าครัวกับบังนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำเมนูอาหารเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่ง ทำกินเป็นประจำเหมือนกันนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ได้ลองทำตามกันดูนะครับ เมนูนั้นก็คือ ทอดมันไก่ครับ ทอดมันไก่สูตรบังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไก่ นะครับ อันที่สองก็คือพริกแกงเผ็ดนะครับ ที่ถัดมาก็คือแป้งทอดกรอบ นะครับ แล้วก็ อะไรนะ อันนี้เรียกอะไร ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดหั่นซอยนะครับ ประมาณสัก 15 ใบนะครับ แล้วก็อันนี้เอาไว้ทอด แต่งนะครับ ก็อีกประมาณสัก 15 ใบ มีข้าวโพดครับ ข้าวโพดแบบนี้นะครับ ข้าวโพด 1 ฝัก แล้วก็ไข่ไก่ 2 ฟองนะครับ แล้วก็มีเกลือป่นนะครับ 1 ช้อนชา แล้วก็ มีน้ำจิ้มไก่ แล้วก็มีแตงกวา มีผักชีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาดู เป็นครั้งแรกนะครับรบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเราจะทำยังไงกันนะครับ กับทอดมันไก่ชุดนี้ครับ ครับ เรามาเริ่มผสมกันเลยนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับ ก็คือ ไก่นั่นเองนะครับ เราเทไก่ลงไปก่อนในอ่างผสมนะครับ ไก่ที่ใช้ไก่ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใช้พริกแกงนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ เกลือป่น 1 ช้อนชาครับ ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวขยำเลยดีไหมนะครับ ใส่ถุงมือก่อน เป็นเมนูง่ายๆครับ สามารถ ทำทานกันได้ ข้าวโพดก็หั่นเป็น อย่างเงี้ยครับ หั่นให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เริ่มลงมือกันเลยนะครับ เราขยำก่อนนะครับ ขยำพริกแกงไป ให้มันทั่วพริกแกงกับเกลือครับ ผมเป็นคน ทำอะไรแล้วชอบดมนะครับ เดี๋ยวจะลองดมดูก่อนว่าหอมพริกไหม นะครับ หอมพริกแล้วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยังน้อยไป ขออีกครึ่งช้อนแล้วกันนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ นะครับ อีกสักครึ่งช้อน เป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับ พริกแกงก็ ไม่ต้องตำเองครับก็ไปซื้อมานะครับ อันดับต่อไป ที่เราจะใส่ อะไรครับ อันดับต่อไปเราก็ใส่ไข่ นะครับ ใส่ไข่ลงไป นะครับ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบนะครับ เดี๋ยว ส่วนผสมนะครับ ผมจะมีไว้ใต้นี้นะครับ นะครับ เราก็ขยำให้มันเข้ากันครับ นี่ฮะ ใส่มือนิดนึง เพื่อ อนามัยนะครับ <laughs> เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆนะครับ อันดับต่อไปครับ ข้าวโพดครับ ข้าวโพดหั่นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องหั่นหนามากนะครับ เดี๋ยวมันจะสุกยาก นะครับ ก็จะเสร็จแล้ว สุดท้ายครับ ลืมไม่ได้เลย นั่นคือ อะไรนะ <laughs> ใบมะกรูดซอย ใบมะกรูดซอยนะครับ ใบมะกรูดซอย เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม นะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่คือ ไก่ที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดกันนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทอดครับ ครับ ดูว่าน้ำมันร้อนแล้วหรือยังนะครับ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วเราก็ สามารถเริ่มทอดได้ ลองดูนะครับ น้ำมันร้อนแล้วครับ ทอดได้เลย เอาแค่ชิ้นพอดีพอดีคำนะครับ เกินไปก็ได้ อันนี้ไก่เป็นไก่บดนะครับ หรือไก่สับ เราจะมาสับเองก็ได้ หรือจะซื้อที่มันบดสำเร็จรูปมาแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นผมเนี่ยผมซื้อสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ เราบอกแล้วว่าเราจะเป็นการทำครัวแบบง่ายๆนะครับ ที่ลงไปชุดแรกน่าจะสุกแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ สีเหลืองสวยเลยล่ะ เหลืองแล้วครับ น่าทานอะไรเยี่ยงนี้ ก็ทอดไปจนหมดนะครับ อันนี้เป็นกระทะสุดท้ายแล้ว ผมจะเอาที่คีบมาทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้คีบ ใช้ซะหน่อย หอมน่ากินมากครับ ผมพูดซ้ำอยู่นี่แหละ เพราะมันหอมจริงๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็จะทำการทอดใบมะกรูดเพื่อแต่งหน้านะครับ เราจะทำการทอดใบมะกรูดนะครับ เพื่อแต่งหน้า เป็นอันเสร็จนะครับ นะครับ ครับทอดเสร็จแล้วก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเช็ดรอบจานสักหน่อยหนึ่งน้ำมันอาจจะ กระเด็น เลอะเทอะไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ ถัดไปนะครับถัดมาเราก็มาทำน้ำจิ้มจาดกันนะครับโดยที่เราใช้ อะไรครับน้ำจิ้มไก่ นะครับ แล้วก็ซอย หั่นแตงกวาครับ ให้ออกมานิดนึง กลัวมันจะกินมือเราครับ นะครับแตงกวาแล้วก็ใส่ไปนี่นะครับ ท่านี้ก็คงพอละลูกหนึ่งนะครับแล้วเราก็ น้ำจิ้มไก่นะครับ ใส่ไปครับ ราดไปหั่นแตงกวาไปก่อนนะครับน้ำจิ้มไก่เดี๋ยวมันจะทำให้น้ำในแตงกวานะครับออกมานะครับ แล้วก็เรามีใบผักชีอยู่ นะครับใบผักชีมาสักใบสองใบนะครับ นะครับแต่งหน้าครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าครับ ครับถึงเวลาที่เราจะมาชิมฝีมือเราเองแล้วนะครับทอดมันไก่สูตรบัง ครับเรามาลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ เอา ชิ้นนี้นะครับ จิ้มด้วย น้ำจิ้มอาจารย์นะครับ รสชาติกำลังดี มีความกรอบ ของแตงกวา นะครับแล้วก็มีความ นุ่มหอมของ ข้าวโพดแล้วก็ได้กลิ่นใบมะกรูด อีกคำหนึ่งครับ ใครชอบกินสมุนไพรนะครับใบมะกรูดก็ เป็นอีกหนึ่งสมุนไพร ที่น่าสนใจ ครับ ก็เป็นวิธีการทำที่ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ก็ผมก็จะมีรายการอาหารที่ทำง่ายๆถ้าเกิดว่า รู้สึกว่ามันง่ายอยากติดตามกันนะครับก็ รบกวน กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำอาหารเมนูต่อๆไป นะครับ วันนี้ก็คงพอเท่านี้ก่อนนะครับคงลาไปก่อนสวัสดีครับ
UncleV.